กลับเข้าสู่ช่วงสุดท้ายของรายการ OZoning Fresh แล้วนะคะ ช่วงสุดท้ายแบบนี้มินขอยกทั้งช่วงเลยค่ะให้กับ AF8 นะคะ เพราะว่าน้องๆ ค่ะเขาเพิ่งไปถ่ายรายการ Pop of the Month ของทาง True Music มาทั้ง 12 คนเลย แววมานะคะว่าถ้า 12 คนเนี้เขารวมตัวกันเมื่อไหร่เนี่ยเกิดเรื่องกวนๆป่วนๆตลอด แต่งานของการถ่ายทำวันนั้นนั้นจะเป็นยังไง มีภาพมาฝากกันค่ะ
สวัสดีเพื่อนๆชาว OZoning Fresh นะครับ วันนี้พวกเรา AF8 ทั้ง 12 คนเลยก็มาถ่ายโปรโมท รายการ Pop of the Month นะครับ ก็เป็นรายการที่จะมาบอกเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับพวกเราทั้ง 12 คนเลยก็ว่าได้ฉะนั้นวันนี้ก็สนุกสนานมากๆ ก็วันนี้พวกเรานะครับก็ถ่ายทำเกี่ยวกับ อัลบั้ม True AF8 รายการก็คือจะเป็นรายละเอียดว่าซิงเกิลเป็นยังไงบ้างแต่ละคนเป็นยังไง แล้วก็อัลบั้มนี้จะวางขายเมื่อไหร่อะไรยังไงยังไงก็ขอฝากติดตามไปด้วยละกัน แล้วก็เดี๋ยวภาพบรรยากาศในการถ่ายทำวันนี้จะเป็นยังไงก็ติดตามได้ที่ OZoning Fresh นะครับ
แพรก็ลองมาหลายอย่างค่ะทั้งเล่นกีฬาเอยอะไรเอยสุดท้ายก็มาลงเอยที่ร้องเพลงค่ะ ก็ ค่ะ ก็ชอบเป็นคนชอบร้องเพลงค่ะแล้วคือความฝันก็คืออยากเป็นนักร้องอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เป็นตัวแทนสถาบันค่ะ เป็นนักร้องอยู่ในวงดนตรีไทยของมหาวิทยาลัยขอนแก่นก็เลยได้เป็นตัวแทนสถาบันได้มาล่าฝัน
การร้องเพลงเนี่ยเป็นสิ่งที่ทำได้ดีที่สุดละตั้งแต่เกิดมา ก็เลยคิดว่าอยากจะเป็นนักร้องครับ ก็เลยมาประกวด AF
อยากจะทำตามความฝันครับอยากจะเป็นนักร้องนะครับก็เลยมาสมัคร AF ครับผม
เรียนหลายอย่างครับ แต่ว่าสุดท้ายก็ลงเอยที่ร้องเพลงครับ เป็นอะไรที่แบบเรียนได้นานที่สุดครับ ก็ชอบร้องเพลงก็รักการร้องเพลงครับ ก็เลยนั่งเครื่องบินมาประกวด
โอ้โห ไม่ต้องมาเกียร์ครับ
ใฝ่ฝันอยากเป็นนักร้องอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เคยมาประกวดแล้วครั้งหนึ่งก็เลยครั้งนี้ก็เลยลองมาดูที
นึกไว้ว่าเหมือนเรามีไอดอลเป็นของตัวเองแล้วค่ะพี่มิว AF2 เราก็รู้สึกว่าสักวันหนึ่งอะเราก็อยากจะมาเป็น AF เพื่อที่จะแบบว่าได้เจอพี่เขาอะไรอย่างเงี้ย
3 4 คนเปิด 5 4 3 2แล้วนับ1ในใจแล้วก็ AF8
ต้องพูดนำก่อนว่า AF8 แล้วค่อยไลค์กลับ
โอเค
ไลค์กลับ